ในส่วนของพัฒนาการอำเภอคลองขลุงหัวหน้าเกษรกันสุ่มนะคะ ท่านเป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงานสูง ชอบทำงานแบบท้าทาย กล้าแสดงออกในการทำงานเนี่ยนึกถึง ประโยชน์ของส่วนรวมและที่สำคัญก็คือมุ่งมั่นตั้งใจทำงานโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์เป็นเป็นหลักนะคะ เป็นคนที่ไม่ปฏิเสธงาน ชอบอาสาที่จะทำงานนะคะ ไม่ว่าผู้บังคับบัญชาจะสั่งงานหรือมอบหมายภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยหัวหน้าเกษรกันสุ่มเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพและก็ได้ผลสำเร็จออกมาประสบความสำเร็จนะคะทุก งานที่ได้มอบหมายนะคะและที่สำคัญหัวหน้าเกษรกันสุ่มเนี่ยเป็นคนที่รักพวกพ้องรักเพื่อนร่วมงานนะคะโดยเฉพาะในทีมพัฒนาการอำเภอเนี่ยหัวหน้าเขาจะทำหน้าที่เป็นผู้นำเป็นผู้นำในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะมีการการคิดมี นวัตกรรมในการทำงานต่างๆ ที่เกิดจากแนวคิดและชอบศึกษางานใหม่ๆ ในส่วนของการทำงานเนี่ยหัวหน้าเกษรเนี่ยสมควรที่จะได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติให้ได้รับรางวัลเป็นพัฒนาการอำเภอดีเด่นจังหวัดกำแพงเพชรมีความภาคภูมิใจมากนะคะที่จะส่ง น้องเกษรกันสุ่มเนี่ยให้ได้รับรางวัลค่ะกราบขอบพระคุณนะคะฝาก ไว้อ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ตรวจนะคะแล้วก็คณะกรรมการนะคะให้ช่วยพิจารณานะคะหัวหน้าเกษรกันสุ่มให้ได้รับรางวัลที่เป็นสิ่งเชิดชูเกียรติให้กับน้องค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ ต้องนำเรียนว่าผลงานของท่านหัวหน้าเกษรกันสุ่มพนักงานอำเภอคลองขลุงนะครับถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามของข้าราชการในจังหวัดกำแพงเพชรท่านหัวหน้าเป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างทั้งเรื่องส่วนตัวนะครับในการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้นะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีในการที่หัวหน้าเป็นขวัญใจของชาวอำเภอคลองขลุงนะครับหัวหน้าได้สร้างทีมสร้างยุทธศาสตร์นะครับสร้างชุมชนขึ้นมาเพื่อพัฒนางานโดยการบูรณางานของทุกภาคส่วนนะครับเป็นหัวใจสำคัญไม่ว่าเป็นงานของใครก็ตามหัวหน้าจะดำเนินการเป็นเหมือนยาดำนะครับในทุกภาคส่วนทำให้งานนั้นประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีและสุดท้ายอำเภอคลองขลุงนะครับมีความภูมิใจนะครับในข้าราชการเพชรเม็ดงามเม็ดนี้อย่างดีอย่างยิ่งครับที่ท่านหัวหน้าเกษรกันสุ่มนะครับเป็นแบบอย่างในการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆผมเชื่อว่านโยบายของกรมพัฒนาชุมชนนะครับประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีในที่อำเภอคลองขลุงและนโยบายของรัฐบาลของจังหวัดนะครับของกระทรวงทบวงกรมต่างๆครับก็ประสบผลสำเร็จจากการขับเคลื่อนของหัวหน้าเกษรกันสุ่มและทีมงานพัฒนาชุมชนอำเภอคลองขลุงครับต้องฝากไว้ในอ้อมอ้อมกอดอ้อมใจครับว่าเพชรเม็ดงามเม็ดนี้อยากให้อยู่ในเป็นแบบอย่างที่ดีของนักพัฒนาการชุมชนทุกคนในทั่วประเทศครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายวรวงศ์พงศบุตร ป้องกันจังหวัดพิษณุโลก เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้ ร้อยหกสิบสอง กับผมได้ปฏิบัติหน้าที่ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร และได้ร่วมงานกับคุณเกษรกันสุ่ม ซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งพัฒนาการอำเภอปางศิลาทอง จึงได้เห็นวิสัยทัศน์ในการปฏิบัติหน้าที่ของคุณเกษรกันสุ่ม ในการนำองค์กรสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปางศิลาทอง บูรณาการการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ในการนำพานโยบายของกระทรวงมหาดไทย แนวทางการปฏิบัติหน้าที่ของกรมการพัฒนาชุมชน จังหวัดกำแพงเพชร และอำเภอปางศิลาทอง จนเกิดผลสัมฤทธิ์เป็นอย่างดีในพื้นที่ ยกตัวอย่างเช่น โครงการโอท็อปนวัตวิถี ซึ่งในขณะนั้นจังหวัดกำแพงเพชรได้มอบหมายให้อำเภอปางศิลาทองดำเนินการพัฒนากิจกรรมหมู่ในหมู่บ้าน ตามโครงการโอท็อปนวัตวิถี เป็นจำนวนมากหลายหมู่บ้านด้วยกัน ซึ่งคุณเกษรกันสุ่มได้ทำงานเชิงรุกเข้าไปในพื้นที่บูรณาการร่วมกับผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่น รวมถึงนำพาส่วนราชการต่างๆ เข้าไปร่วมในกิจกรรมโครงการนี้ จนได้รับความสำเร็จผลเป็นอย่างดี ได้รับคำชมเชยจากทางจังหวัดกำแพงเพชรเป็นอย่างมากนำกองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้มีความเข้มแข็งในทุกหมู่บ้าน ซึ่งได้รับพระราชทานเงินขวัญถุง ซึ่งถือว่ากิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอปางศิลาทอง มีความเข้มแข็งเป็นปึกแผ่น และนำเงินขวัญถุงนั้นไปต่อยอดใช้ประโยชน์ได้อย่างเกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุด กิจกรรมโครงการพัฒนาบทบาทสตรีในพื้นที่อำเภอ คุณเกษรกันสุมได้มีความคิดริเริ่มนำเรียนท่านนายอำเภอปางศิลาทอง จัดกิจกรรมมากมายอาทิวันสตรีสากล ซึ่งได้นำกลุ่มสตรีมาร่วมกิจกรรม แสดงออกและพัฒนากลุ่มสตรีในพื้นที่อำเภอปางศิลาทองให้มีศักยภาพสูง ตรงนี้ถือว่าคุณเกษรกันสุมได้เป็นบุคคล ซึ่งเป็นบุคคลซึ่งมีความสามารถทั้งในเรื่องของการวางแผน การบูรณาการการทำงาน รวมถึงการปฏิบัติงานเชิงรุกในพื้นที่ จึงมีความเหมาะสมที่จะได้รับตำแหน่ง พัฒนาการอำเภอดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
สวัสดีครับผมนายนิคมสุขใส สาธารณสุขอำเภอคลองขลุงจากการทำงานร่วมกันกับของหัวหน้าเกษรกันสุ่มนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าพัฒนาชุมชนที่เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะครับสำหรับการทำงานร่วมกันกับของหัวหน้าเกษรกันสุ่มนะครับ ผมเองในฐานะสาธารณสุขอำเภอเนี่ยได้ทำงานสัมผัสกันมาอย่างน้อยสองปีเนี่ยก็พบว่าเป็นเป็นคนหนึ่งที่สามารถ รวมใจของหน่วยราชการต่างๆได้นะไม่เลือกว่าจะเป็นเกษตรไม่เลือกว่าจะเป็นสาธารณสุขไม่เลือกว่าจะเป็นสรรพสามิต หรือ สหกรณ์ต่างๆนะครับก็สามารถร่วมกันทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งคุณเกษรกันสุ่มเนี่ยเป็นความเหมาะสมอย่างยิ่งนะครับในการที่จะรับการเชิดชูเกียรติให้เป็นบุคลากรด้านดีเด่นนะฮะ
ครับสวัสดีครับผมนายปรารภคณวันครับเกษตรอำเภอคลองขลุงครับผมขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะเกี่ยวกับผลงานนางสาวเกษรกันสุ่มนะครับซึ่งเป็นพนักงานอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ตลอดระยะเวลา สองกว่าสองปีที่ผ่านมานะครับที่ได้ทำงานร่วมกับทาง ท่านพนักงานอำเภอคลองขลุงนะครับ ผมเห็นท่านพนักงานอำเภอคลองขลุงเนี่ย มีความมุ่งมั่นนะครับมีความจริงจังนะครับที่จะทำงานนะครับกับพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ กินดีอยู่ดีนะครับมีสุขนะครับผมเห็นความตั้งใจนะความมานะนะครับแล้วที่สำคัญคือ ท่านพนักงานอำเภอคลองขลุงคนเนี่ย เป็นผู้หญิงที่ที่ผมคิดว่า สู้งานนะฮะสู้งานจริงจังนะครับ กับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ ท้ายที่สุดนี้นะครับ ก็อยากจะจะให้กำลังอยากจะให้กำลังใจนะฮะ ข้าราชการนะครับตัวน้อยๆคนหนึ่งที่ที่มีความมุ่งมั่นมีความเสียสละเพื่องานเนี่ย ให้เขาได้ รับการเชิดชูเกียรตินะครับให้สมกับความตั้งใจที่เขา มุ่งมั่นทำมาตลอดระยะเวลาการทำงานในชีวิตราชการนะฮะ ก็อยากจะขออวยพรให้ทาง ท่านพนักงานอำเภอคลองขลุงนะครับท่านเกษรกันสมเนี่ย ได้เป็นพนักงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของ ของเขตที่ สิบแปด นะสืบต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางจำปีซาเวียงประธานคณะกรรมการ พัฒนาสตรีอำเภอคลองขลุงและรองประธาน คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดการที่ขอนำเรียนว่าได้ทำงานร่วมกับหัวหน้า เกษรกันสุ่มมาเป็นเวลา สองสามปีแล้วคณะท่านท่านคนนี้ทำงานด้วยความจริงใจ และ ด้วยความเอื้ออาทรกับลูกน้องที่ทำงานร่วมกันมาท่านฟันธง อะไรที่จะสำเร็จท่านทำได้สำเร็จและ ทำด้วยความจริงใจและคณะกรรมการ พัฒนาสตรีของเราก็ชื่นชมที่ทำงานกับท่านมาด้วยความสำเร็จ ทุกทุกครั้งที่ทำกันที่ทำมาก็มี หัวหน้าเกษรนี่แหละ ท่านทำงาน ตรง ทำงานตรงต่อเวลาแล้วก็ตรงต่อต่อ คณะกรรมการรักและรักลูกน้องที่สุดนี่คือรักลูกน้องบางครั้งท่านยังทำกับข้าวให้ลูกน้องได้รับทานกันเหมือนพี่เหมือนน้องทำงานกันด้วยความสำเร็จ จริงจังจริงใจ สมกับที่ท่านได้คัดเลือกที่จะเป็น พัฒนาการอำเภอดีเด่นก็ขอให้ท่านได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาตามที่เราได้นั่นมา เราได้ทำงานร่วมกันมา ก็ยินดีนะคะเรายินดีเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ขอส่งเสริมและสนับสนุนท่านหัวหน้าเกษรกันสุ่มให้ได้บรรลุตามที่เป้าหมาย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมังออนศรีมารักษ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลหัวถนน อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งตนเองได้ร่วมงานกับหัวหน้าเกษรกันสุ่มได้ประมาณเกือบจะสองปีแล้วนะคะ หัวหน้าเป็นคนเก่งขยันทำงานและก็จริงจัง ก็คือในกรณีที่เป็นคนเก่งของหัวหน้าก็คือ ลงพื้นที่เหมือนกับทำเร็วเข้มเร็วกับการทำงานจริงจัง และก็ให้ความสำคัญกับงานที่หัวหน้าทำอย่างเช่น เรื่องการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงลงในชุมชน เพื่อที่จะให้ชุมชนเนี่ยประยุกต์ใช้ในทั้งระดับชุมชนและก็ครัวเรือน และก็มีการส่งเสริมอาชีพกลุ่มต่างๆ ในชุมชนหัวหน้าก็จะเป็นคนแบบให้ความสำคัญกับคนในชุมชน และก็สามารถที่จะเข้ากับชุมชนได้เป็นอย่างดีทำให้ชุมชนได้โอกาสต่างๆ หลากหลายที่หัวหน้าลงมาสนับสนุนให้กับพื้นที่ชุมชนในในพื้นที่ที่พวกเราได้ทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็ด้านของการส่งเสริมอาชีพ หัวหน้าก็ส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มคนในชุมชนเนี่ยเพื่อที่จะให้กลุ่มต่างๆเนี่ยได้พัฒนาสินค้าของตนเอง ให้ได้มาตรฐานเพื่อที่จะเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอคลองขลุงต่อไปค่ะ ครบเครื่องเรื่องคนเก่งต้องยกให้หัวหน้าเกษรกันสุ่มค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมผมนายชยะเกตแก้วนะครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลปางตะไวนะครับ หมู่ที่ แปด บ้านปางมะละกอ ตำบลปางตะไวอำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็พูดถึงหัวหน้าเกษรนะครับกันสุมนะครับ ครั้งที่เมื่อท่านได้มาดำรงตำแหน่งพัฒนาการอำเภอปางศิลาทองนะครับ ก็ท่านเป็นคนที่นะครับดีครับยอมรับเลยนะครับ ใช้ชีวิตเรียบง่ายนะครับ ให้เกียรติกับทุกท่านที่ร่วมงานนะครับ ในครั้งที่ท่านมาดำรงตำแหน่งอยู่ที่อำเภอปางศิลาทองนะครับ เราได้มี ใกล้ชิดกับท่านในโครงการหมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถีนะครับ ท่านให้เกียรติกับ พี่น้องประชาชนนะครับทำงานแบบเรียบง่าย ให้เกียรติคนทำงานเต็มที่นะครับ ตรงไหนที่ไม่ดีเราก็ค่อยมานั่งคุยกันนะครับ ท่านเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะครับ
ถ้าจะพูดถึงใครสักคนที่เราคิดว่าเขาเป็นคนเก่งและมีน้ำใจ คนคนนั้นที่คิดถึงก็คือหัวหน้าก๊อกทำไมคิดถึงหัวหน้าก๊อก หัวหน้าก๊อกเป็นคนเก่งมุ่งมั่นตั้งใจ มีความคิดสร้างสรรค์และสามารถออกแบบงานได้ดี ดังจะเห็นจากที่เราเคยร่วมงานกันในกลุ่มงานสารสนเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งตอนนั้นหัวหน้าก๊อกเป็นพี่นักวิชาการและเราเป็นน้องนักวิชาการที่ขึ้นมาใหม่ หัวหน้าก๊อกได้คิดออกแบบงานการประชาสัมพันธ์ โดยการทำจดหมายข่าวสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นจดหมายข่าวที่ประชาสัมพันธ์งานพัฒนาชุมชนสื่อสารภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กรในรูปแบบของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ให้มีการเผยแพร่ไปตามช่องทางต่างๆ ได้อย่างกว้างขวางและทั่วถึง ถือเป็นการคิดค้นการทำงานที่ดีที่เราได้เรียนรู้และเป็นแนวทางให้เรารุ่นน้องได้ถือปฏิบัติ และยังคงเห็นความเก่งของหัวหน้าก๊อกจากตอนนั้นจนถึงปัจจุบันสำหรับความมีน้ำใจแบ่งปันในทุกๆครั้งและกับทุกๆคน ไม่ว่าจะกินจะไปจะมาจะอาสาช่วยเหลือตลอดทำให้เราได้ประทับใจในหลายๆเหตุการณ์ และเรายังคงคิดถึงเมื่อได้ให้นึกถึงคนที่เก่งและมีน้ำใจคือหัวหน้าก๊อกค่ะ